ดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map ต่อจาก part แรก part แรกผม เล่นแบบว่า เอาตัวไม่รอดเลย นะ อันนี้ก็จะมา เล่นต่อจาก map แรก map สองอะไร พื้นที่ไม่ว่างอีกแล้ว กระตกด้วย โอเค part สองนี้เราจะรอดไหมเราจะมาลองเล่นกันนะครับ ก็ part แรกก็ไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เรียกว่าเกมว่าบอกว่าคน บอกว่าคอมเมนต์ ว่าทำไมผมไม่พูดเนาะ โอเคเริ่มดีกว่า เริ่มการเสียเวลานะครับ ตัว จำทางได้ครับตอนนี้ ต้องไปทางไหน
ลบไปก่อนนะ
อะไรแจ็คจะถ่ายคลิป
ลบไม่เป็นไม่รู้
ว่ากลัวอะไรกัน โอเคครับขอเวลาแป๊บหนึ่งครับฮะ
ไม่ค่อยตายเออ เนี่ยลบดิเหี้ย
เอ้ย
ลบดิ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
โล
ผมกดผิดแล้ว เนี่ยนะ
เออ
อ่าโอเค
นี่
อ่ามีเสียงรบกวนครับ พอดีอยู่กับเงียแจ็คนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลย จำทางได้ แบบนี้ ลงไปตรงนี้ โอเคนะฮะโอ้โหลงมาตรงนี้กระตุกค้างค้าง โอเคเดี๋ยวนี้ มันมืดมันมองไม่เห็นตอนถ่ายตอนมาดูหลังคลิปมันมองเห็นนะ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไหนต่อเลยเนี่ย เอาอีกแล้วมองไม่เห็นด้วย โอ้โหมืดตึ๊บเลย โอเคพออะไร มีทางเก่าใช่ไหมเนี่ย รู้แล้วไปทางไหน รู้แล้วให้กูทำอะไรวะเนี่ย ให้กูโดดใช่ไหม โอ้โห นี่มัน เดี๋ยว ผมขอเปิดเสียงดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเล่นอะไร เปิดเสียงนี่เปิดเสียง โอเคมันมองเห็นไหมเนี่ย ขอโกงสักแป๊บนึงมันมองไม่เห็น อันนี้อะไรนะ ท่อ
แอนไม่ไงเนี่ย
อ้าวมันไปทางไหนอ่ะ
แอน กล้อง
หรือเชฟแจ็ค
ลบไม่ได้เลย
ไม่ให้กดอะไรหรือเปล่า
โล สองลูก
ไม่เรื่องมันการไปทางไหน โอเคเรากลับไปทางเก่าก่อน อาจจะเป็นประตูก็ได้ โอเคเดี๋ยวต่อไป
ได้ได้เลย
อ๋อค้างค้างค้าง ค้างค้าง
ครั้งมันไม่เห็น
ไม่มีทางไปอีกแล้ว ทางตัน ไปต่อนะตอนแรก Part แรกมันไปไม่ได้นะ เราจะถือไฟไปด้วยดีกว่า โกงสักหน่อยนะ ขออนุญาตปิดไฟไปก่อน เออเอาไปอันนี้ก็พอ แค่นี้พอแล้วมองไม่เห็น โอเคไปต่อไป ค้างอีกแล้วครับท่าน ฝากไว้เลย อ้าว ไปไหมเนี่ย หรือว่าให้เราทุบบล็อกครับ มันไม่มีกฎไว้ทุบบล็อกนะ โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย ติดอยู่ อ้าว ไปไงขุดใช่ไหมอ้าวโอเค อ้าวออกได้เฉย อ้าวค้างค้างค้าง อ้าว รอดแล้วเหรอ โอ้ยเอ้ย สงสัยจะรอดแล้ว
น้ำ
แถมมืดมืดเลย
คือคือจะเป็น
เฮีย ตกลงว่ามันไม่มีทางออกน่าจะออกได้ทางนี้นะมั้ง โอเคก็ ขอขอบคุณที่รับชม คลิปของผมนะถ้าชอบก็ กดไลค์กันด้วยนะ ก็ สำหรับวันนี้ไว้ เจอคลิปหน้า แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาพูดเหมือนแบบนี้ทุกวันนะ ก็คงจะเข้าใจเนาะ ก็ แค่นี้ครับ สายย่อน โอ เค แล้วเจอคลิปหน้าครับ ปิดตรงนี้